น้องจามจะกระซิบบอกนิดนึงนะคะ ว่าพี่เก๋นะคะ ออกรถกับน้องจามมา3คันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องจามตามสไตล์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะน้องจามอยู่ที่รถคันสุดท้ายของโชว์รูมเราเลย เย้นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องจามจะพาไปสัมภาษณ์เจ้าของคนใหม่ค่ะ เจ้าของคนต่อไปของน้องคันนี้เลยโอเค ตามกันมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เก๋
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ นี่คือพี่เก๋นะคะ ลูกค้าที่น่ารักของน้องจามนั่นเอง พี่เก๋เป็นไงบ้างคะ ถูกใจไหมคะคันนี้
โอเคเลยค่ะ
โอเคเลยเนอะถูกใจเลยพร้อมตู้ไปเลยนะคะ
ค่ะ
ตู้สูง2
ค่ะ
เมตร 10เลยนะคะนี่10 คะแนนพี่เก๋ให้น้องจามกี่คะแนนดีคะ
ให้เต็ม10เลยแล้วกัน
เย้เต็ม10ไปเลยขอบคุณค่ะพี่เก๋
<laughs> ค่ะ
น้องจามจะกระซิบบอกนิดนึงนะคะ ว่าพี่เก๋นะคะ ออกรถกับน้องจามมา3คันแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวน้องจามพาไปดูรอบๆรถกันดีกว่าค่ะ ว่าสวยแค่ไหนมากันเลยค่ะ
What the hell is going on down there? What the hell is going on down there? What the hell is going on down there?
เป็นไงบ้างคะ น้องจามให้ดูรอบรถแล้วสวยไหมคะ ถูกใจไหมคะ แต่ว่าแอบบอกนิดนึงนะคะ ว่าไม่มีแล้วค่ะ คันนี้เป็นคันสุดท้ายของโชว์รูมเรานะคะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจแบบนี้ติดตู้แบบนี้จะเป็น Next Gen Ranger นะคะ ตัวใหม่ของเรานะคะ ถ้าเกิดถูกใจเงี้ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องจามด้วยนะคะ ถ้าเกิดอยากได้แบบนี้ก็โทรเข้ามาหาน้องจามได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจามทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้นี้นะคะ ไปแล้วค่ะน้องจามขอตัวไปส่งลูกค้าก่อนนะคะ บ๊ายบาย